ลูกเขยมังกรบทที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ผู้ชายมีน้ำตา อาเธอร์ในฐานะผู้นำราชองครักษ์ มีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่วันนี้เมื่อการแข่งขันจบลงทุกอย่างก็จบลงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อาเธอร์ถึงจะเดินออกมาจากเงามืดของการแข่งขันนี้ได้บางทีไม่กี่วันบางทีอาจหลายปีหรือตลอดชีวิตก็ไม่มีทางเดินออกมาได้ มันเหลือเชื่อมากจริงๆโมดริชเลขาธิการองค์การศิลปะป้องกันตัวระดับโลกจนกระทั่งจบการแข่งขัน ยังดึงสติคืนจากฉากเมื่อกี้นี้ไม่ได้ จากที่เขาพูดการแข่งขันนี้เหนือความคาดหมายของเขาจริงๆ เลขาธิการคุณยังไม่รู้หรือว่าเฉินเฟิงของประเทศหวาคนนี้เก่งในการพลิกแพลงสถานการณ์ในความทุกข์ยาก สร้างเรื่องราวปาฏิหาริย์และนี่ก็เป็นเรื่องจริงทิฟฟานี่ธิดาแห่งพรรคที่อยู่ด้านข้างปัดท่าทีที่กังวลออกไป และอธิบายให้เลขาธิการโมดริชด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เมื่อกี้นี้ตอนที่เฉินเฟิงตกอยู่ในสถานะถูกกระทำ ทิฟฟานี่ธิดาแห่งพรรครู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าเฉินเฟิงจะพ่ายแพ้การแข่งขันโดยไม่ได้ตั้งใจ การพ่ายแพ้ก็ถือเป็นรองด้วยคนอย่างอาเธอร์แล้วไม่มีทางปล่อยเฉินเฟิงไปง่ายๆแน่เฉินเฟิงประเทศหวาไม่ธรรมดาเลยจริงๆการแข่งขันครั้งนี้ยอดเยี่ยมมาก พระสันตะปาปาโจ้พูดกับอู่จือโจวที่อยู่อีกด้าน ในคำพูดนั้นเต็มไปคำชื่นชมเฉินเฟิง แม้ว่าอาเธอร์จะเป็นพาลาดินแห่งคูเรีย สูญเสียอาเธอร์ไปก็เสียดายอยู่บ้าง แต่ได้ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเฉินเฟิงมามันก็มีผลดีสำหรับพระสันตะปาปาโจ้เป็นอย่างยิ่งโจ้แค่คิดว่าถ้าเฉินเฟิงผ่านชั้นกลางไปความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นจะแข็งแกร่งถึงขั้นไหน นี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับแผนการในอนาคตของโจ้ เมื่อเทียบกับคนที่แข็งแกร่งอย่างอาเธอร์ โจ้ให้ความสำคัญกับผู้กล้าหาญอย่างเฉินเฟิงมากกว่า ความน่ากลัวของผู้กล้าหาญก็อยู่ที่ คุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขาจะไปถึงระดับไหนในช่วงเวลาต่อไป และจะได้รับพลังที่น่ากลัวแบบไหนเดิมทีเฉินเฟิงอยู่ในการแข่งขันนี้ไม่ได้โดดเด่น แต่เมื่อเข้าสู่การแข่งขันเอาชนะหลี่ชางซีรอนหงยีและจั่วจู้ก็ยกระดับชื่อเสียงของตัวเองไปตลอดทาง ตอนนี้ก็เอาชนะอาเธอร์พาลาดินของคูเรีย เรียกได้ว่ายืนอยู่ในช่วงเวลาที่สูงสุดภายในพริบตาเดียว อ๋อเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจริงๆ อู่จือโจวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มในใจรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเพราะเฉินเฟิงเป็นจอมยุทธของประเทศหวาต้องรู้ว่าสำหรับจอมยุทธที่ต้องการฆ่าผู้บ่มเพาะพลังที่สูงกว่าตัวเองหนึ่งระดับนั้น นี่เป็นเรื่องยากมากนี่ไม่ใช่เพียงแค่ขุมกำลังเท่านั้น แต่การเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยความก้าวกระโดด ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเฉินเฟิง เฉินเฟิงก้าวเข้าสู่หมวดหัวจิ้งตั้งแต่อายุน้อยๆกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและสร้างศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง แม้ว่าศิลปะการต่อสู้นี้จะไม่สมบูรณ์ มีเพียงแค่สามท่วงท่าแต่คนที่อายุน้อยสามารถทำถึงขั้นนี้ได้ไม่กล้าพูดว่าไม่มีเลย พูดได้เพียงว่ามีน้อยมาก โดยเฉพาะทะลุฟ้าท่วงท่าสุดท้ายท่วงท่านี้รู้สึกว่าทะลุฟ้าดินจริงๆแม้แต่ผู้แข็งแกร่งอย่างอู่จื่อโจวก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมในเวลาเดียวกันก็ตะลึงมากเช่นกัน การแข่งขันวันนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นการแข่งขันต่อเนื่องกันไปเป็นระลอก อู่จื่อโจวเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย หลังจากดูเฉินเฟิงในตอนนี้แล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่หนานเทียน แต่เดิมเย่หนานเทียนก็พิการอยู่แล้ว แต่เขามาในวันนี้ก็เพื่อศิษย์น้องของตัวเอง ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้กล้าหาญในศิลปะการต่อสู้ ผู้ชายที่อนาคตอาจกลายเป็นผู้นำคนแรกของศิลปะการต่อสู้ระดับโลกถูกยอดฝีมือหลายคนรุมโจมตี สุดท้ายพิการ วันนี้ภายใต้เกิดกว่าที่คาดหวัง เย่หนานเทียนจับวีลแชร์ค่อยๆลุกขึ้นยืน ขณะนี้เขาเหมือนย้อนกลับไปปีนั้นเฉินเฟิงใช้การกระทำของตัวเองพิสูจน์แทนเขาต่อหน้าทุกคนต่อหน้าผู้แข็งแกร่งศิลปะระดับโลก กู้หน้าเย่หนานเทียนในปีนั้นคืนมาแล้ว เฉินเฟิงประเทศหวา เฉินเฟิง เฉินเฟิง หลังจากเงียบไปชั่วครู่ผู้คนทุกคนในบริเวณผู้ชมต่างตะโกนเสียงพร้อมเพรียงกันขึ้นมา เสียงของพวกเขาประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน บดบังเสียงทั้งหมดก็ภายในพริบตา ดวงอาทิตย์ตกดินเฉินเฟิงสองมือประสานคำนับเพื่อตอบสนองต่อผู้ชมรอบข้าง จากนั้นก็หันออกจากที่สนามแข่งขัน วิ่งไปทางเย่หนานเทียน เฉินเฟิงรู้สึกตื่นเต้นในใจไม่แพ้กัน ในตอนนี้เขาเหมือนเด็กที่ทำความดี ต้องการบอกให้ผู้อาวุโสรับรู้อย่างเร่งด่วน และยังอยากได้รับคำชมจากผู้อาวุโสด้วย ห้าห้าห้า ศิษย์น้องเฉินเฟิงสุดยอดมาก หลังจากที่เฉินเฟิงมาถึงจียุ่นก็อดไม่ได้ที่จะกอดเฉินเฟิงในคำพูดเต็มไปด้วยคำชื่นชมของเฉินเฟิง เฉินเฟิงเยี่ยมมาก แม้ว่าเทียนจะพูดน้อยแต่เคารพยำเกรงต่อเฉินเฟิงอย่างเห็นได้ชัดเจน ในความคิดของเขาการต่อสู้หลายครั้งของเฉินเฟิงไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อประเทศหวาและเพื่อส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของประเทศหวา ดีมากเป็นอย่างยิ่ง เฉินเฟิงยิ้มและพยักหน้าคนที่อยู่รอบข้างอาจารย์ฟางเจิ้ง ชางโปจียุ่นและหลายท่านสองมือประสานคำนับทักทาย เพราะอาจารย์ฟางเจิ้งและจีอู่ฉาง ชางโปคนอื่นๆรู้ว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะคุยกันถึงเรื่องในอดีต พวกเขาต้องการที่จะเก็บเวลาที่เหลืออยู่ให้กับศิษย์พี่ศิษย์น้องคู่นี้ ดังนั้นเมื่อเฉินเฟิงทักทายพวกเขา พวกเขาก็แค่ยิ้มและพยักหน้าตอบรับ แต่เดิมคิดว่าเย่หนานเทียนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเฉินเฟิงมาถึงเย่หนานเทียนก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลย แต่มองไปที่เฉินเฟิงด้วยความพึงพอใจ ศิษย์พี่การแข่งขันหลายครั้งก่อนหน้านั้นเป็นเพียงบทเรียนสำหรับศัตรูเหล่านั้น คราวนี้พี่มาฉันไม่ได้ทำให้พี่ขายหน้าใช่ไหม เฉินเฟิงดูตื่นเต้นเย่หนานเทียนมองการแข่งขันของเขาออก เฉินเฟิงก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย ประหม่าเพราะกลัวว่าเย่หนานเทียนจะขายหน้า ฮ่าฮ่าเสี่ยวเฟิงนายคือความภาคภูมิใจของฉัน การแข่งขันครั้งนี้สุดยอดมาก เย่หนานเทียนยิ้มและมองไปที่ผมยุ่งเหยิงใบหน้าแปดเปื้อนฝุ่นของเฉินเฟิงด้วยใบหน้าที่พึงพอใจ ขณะที่เขาพูดเย่หนานเทียนมีความสุขเป็นอย่างมาก และภาคภูมิใจมากๆเฉินเฟิงยิ้มและเกาหัวหลังจากได้รับคำชมจากเย่หนานเทียน จะเห็นได้ว่าเขาเขินเล็กน้อยจากนั้นก็ข้ามฝูงชนเคลื่อนตัวไปข้างหลังเย่หนานเทียนและเข็นรถวีลแชร์ออกไป อาจารย์ฟางเจิ้งจีอู่ฉางชางโปจียุ่นเทียนอิงและคนอื่นๆก็เดินไปยังทางที่ห่างไกลด้วยรอยยิ้ม เสียงเชียร์ของผู้ชมยังคงดำเนินต่อไป และดูพวกเขาจากไป เฉินเฟิงเข็นเย่หนานเทียนไปที่บนอัฒจันทร์ด้านนอก มองดูหงเทียนป้าบนอัฒจันทร์กงปุ่นเหย่อู่จากญี่ปุ่นและโซโลจ้องไปที่เฉินเฟิงอาจารย์ลูกศิษย์ทั้งสองด้วยแววตาไม่ดี ดวงตาของพวกเขาราวกับแทบลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะรีบพุ่งไปฉีกเฉินเฟิงสองศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นชิ้นๆบางทีอาจสังเกตเห็นแววตาของคนไม่กี่คน เฉินเฟิงเข็นเย่หนานเทียนอยู่ก็หยุดลงมา เฉินเฟิงหันมองไปดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาต เมื่อตอนที่มองไปที่คนเหล่านี้หงเทียนป้ากงปุ่นเหย่อู่และโซโลสามคนก็สังเกตเห็นถึงความอาฆาตของเฉินเฟิง ครั้งนี้การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ผู้สืบทอดของพวกนาย เป็นเพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นเองในไม่ช้าก็เร็วฉันจะทำให้พวกนายคนที่รุมโจมตีศิษย์พี่ฉันในตอนนั้นต้องชดใช้ เฉินเฟิงไม่สนใจคำพูดแม้แต่น้อย ในขณะนี้กล่าวกับทั้งสามคนอย่างไม่เกรงใจ เมื่อคำพูดของเฉินเฟิงดังออกมาหงเทียนป้ากงปุ่นเหย่อู่และโซโลความอาฆาตของทั้งสามก็ปรากฏทันทีเย่หนานเทียนนั่งอยู่บนรถเข็นเขาสามารถสังเกตได้ถึงความอาฆาตของทั้งสาม ในขณะนี้เขาหายใจเข้าลึกๆและมองไปในระยะไกลพร้อมกับน้ำตาที่ไหลผ่านดวงตา ถึงแม้ว่าผู้ชายจะไม่เสียน้ำตาง่ายๆจนกว่าจะมีเรื่องที่เสียใจจริงๆ ผู้สูงส่งในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้คนนี้ ในตอนนั้นสูงส่งมากทุกคนที่เห็นเขาอดไม่ได้ที่รู้สึกว่าต่ำต้อยกว่าเมื่อตอนที่เขาเจริญรุ่งเรืองดุจดั่งพระอาทิตย์ ถูกหลายคนรุมโจมตีจนทำให้พิการ ในตอนนั้นเขาไม่ได้ร้องไห้เขาหล่นมาจากแท่นบูชาก็ไม่ได้ร้องไห้แต่วันนี้เขาหลั่งน้ำตานี่เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม นี่เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กลายเป็นศูนย์เปล่า